จะมาแนะนำแอปตัวนี้เป็นแอปที่สร้างรายได้ที่เราเอาง่ายๆ คือลงทุนกับแค่ใช้ของกับตัวเอง ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันไปจนถึงหลักหมื่น แต่ว่าไม่ต้องสต็อกของอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนก็ได้ใน ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก คุณสามารถสร้างรายได้จากแอปนี้ได้เลยก็คือ แนะนำสินค้าได้เลย ก็คือเราสามารถที่จะมีแอปนี้แล้วก็สร้างข้อเสนอแบบนี้แล้วก็จะขายแบบปลีกหรือขายสมาชิกก็ได้ ถ้าสมมุติเราขายราคาสมาชิกใช่ไหม แล้วเราก็ใส่ชื่อลูกค้าของเรา หรือเราจะทำเป็นแบบกลุ่มก็ได้ เป็นแบบกลุ่มก็คือเหมือนเราทำ affiliate อะแบบว่าเคยเห็นอินฟลูเอนเซอร์หรือ เค โอ แอล ไหมที่เขา
ที่แปะลิงก์ตะกร้า
ซื้อสินค้าแล้วแปะลิงก์ตะกร้าใช่สมมติเราเราทำเป็นอ่าอ่าเวลสปาละกันนะตอนนี้คือเครื่องมือแพทย์มาแรงเนาะที่คุยกันไป
อ่า แล้วยังไงอีก
เราก็สามารถที่จะจิ้มแล้วก็ถัดไปได้เลย
เลือกประเทศได้ด้วยเหรอ
ใช่เลือกประเทศได้ด้วยเนี่ย สมมุติว่าเราเลือกประเทศใช่ไหม เราเลือกได้เนี่ยห้าสิบกว่าประเทศเลย ฟินแลนด์ฝรั่งเศสอ่ะแต่เราเลือกไทยแลนด์แล้วกันเนาะ สมมุติว่าเราทำที่ไทยแลนด์
อ่าลองตลาดไทยก่อน
เราก็กดแล้วก็เพิ่มตะกร้าสินค้าได้เลย พอเราเพิ่มตะกร้าสินค้าเนี่ยเราจะมีสินค้าให้เลือกในแบรนด์เนี่ยมากกว่า
อืม
สองร้อย กว่ารายการเลย มินยกตัวอย่างนะ ว่ามินจะทำเวลสปา สมมุติว่ามินจะทำเวลสปา ไอโอ
search ได้
search ได้เลย
หรือจะเลื่อนก็ได้
นี่ นี่จะเลื่อนดูก็ได้นี่เห็นไหมก็มาปุ๊บแล้วก็กดจิ้ม กดจิ้มเลือกได้เลย ตึ๊ก แล้วตอนนี้เป็นเครื่องมือแพทย์ที่เพิ่งเข้าไทยด้วย แล้วเราก็จิ้มปุ๊บ แล้วเราก็จะเพิ่มสินค้าก็ได้นะ จะเพิ่มมากกว่าหนึ่งตัวก็ได้ มีให้เลือกเยอะมาก ครีมบำรุงอาหารเสริม มีเต็มไปหมดเลย แล้วพอเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็ต่อไปเลย แล้วก็ next ต่อไป เราจะใส่คำบรรยายอะไรก็ได้แล้วแต่เรา create สร้างสรรค์คอนเทนต์ของเราได้เลย แล้วก็พิมพ์คำว่าต่อไป แล้วก็เสร็จสิ้น เพียงแค่นี้เราก็คัดลอก แล้วก็คัดลอกลิงก์ แล้วก็สามารถเอาลิงก์เนี้ยไปแปะที่ไหนก็ได้ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์ม YouTube Facebook TikTok เพจ แฟนเพจ ที่ไหนก็ได้ที่เราสร้างตัวตนไว้ คนเข้ามาคลิกซื้อแล้วก็รอรับเงินเข้าแอปธนาคารได้ทุกสัปดาห์เลย ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวมินจะทิ้ง Link สมัครสมาชิกฟรีไว้ แล้วก็เดี๋ยวมินจะทิ้ง Link สินค้าให้เลือกไว้สักประมาณ ห้า ตัวทุกคนคลิกดูได้เลยนะคะ